ครับผมลุงหลอด FC นะครับ วันนี้ ก็ขอบคุณ FC นะครับได้ทิปจาก FC 100 บาทสนับสนุนลุงหลอดนะครับผมว้าวเลยนะครับลุงหลอดเขาก็ได้ทิปจาก FC นะครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจนะครับผมเพิ่นไปทางใดแล้วบ่ฮู้นะครับเพิ่นบอกเพิ่นสิมาเชียร์เทพทัพหลวงนี่นะครับผม เพิ่นบอกว่าให้เชียร์บั้งไฟซอยเพิ่นในเด้อครับนี่เทพทัพหลวงนี่นะครับมารอลุ้นรอเชียร์ครับสิเป็นจังใดโปรดติดตามครับ กำลังเคลื่อนพ้นขึ้นฐานนะครับตอนนี้นะครับ นี่ลุงหลอดอยู่บ้านคุ้มนะครับผมคุ้มเป็นคุ้มนะครับผมกันเข่าถึกนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานจะลิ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 
ทัพหลวง
เทพทัพหลวงครับ20 50ครับ ลำโตสวยงามเหลือเกินนะครับผม FC ลุงหลอดเบิ่งหันให้ติป100บอกว่ามาเชียร์บังนี่นะครับผมปัจจัยเยอะนะครับผมให้ลุงหลอดเชียร์ซอยแน่นะครับเดี๋ยวลุงหลอดสิมาเชียร์บังนี่ซอยกันนะครับผม เอาใจซอยนะครับบังนี่เทพทัพหลวงครับเหลือแต่หมานครับ
บอกตาจะปีจะถามเรียบร้อยนะครับการตลาดนะครับ ขอ1 นาที1 นาที ไฟขาว หลวงคุณทำได้ไหม ผมอยากจะถามคุณเหลือเกิน
อยากจะถามคุณเหลือเกิน
มีได้เหรอได้ดิ ตรงซีก็ได้ดิ
คุณทำได้ไหม
แต่เรียบร้อยครับบอกได้ทันเด้อ
ตรงซีก็ได้ดิ
เรียบร้อยมาได้ ทุกมองทุกต้นเรียบร้อยนะครับขยับขยาย บนฐานจด ทีมงานเทพทัพหลวงเลขกำกับ20 50ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานจบ โชคดี3 2 1ไป
ไปพอเขาโอ้เขาเลย
ไปไปไปดัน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 ไป ไปได้เสยที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางนะครับผม
เดี๋ยวนะครับสำหรับทีมงานเทพทัพหลวง
ไปได้ดีมากๆนะครับผม ลักษณะบั้งไฟแนวนี้นะครับเป็นบั้งไฟเบาหางนะครับ กันกำลังคุ้มหางอยู่เกือบเอาอยู่นะครับ
ทางดีนะครับสำหรับทีมงานเทพ
ต้นเต้นต้นเต้นโยกเยกโยกเยกนี่กำลังสีเอาหางได้บ่ได้นะครับกันเอาหางได้เบาเลยนะครับบั้งไฟแนวนี้เห็นหนักต่อหนักเลยครับ
ทางสิ้นสุด
โอ้ยสุดยอดครับ โอ้เผายืนเลยอ่ะ เอาเหยียดอยู่ครับเหยียดอยู่ ปาดสูงคักสูงแน่นะครับผม มันเกี่ยวอยู่ครับตอนนี้ บ่ฮู้ว่าเผาดันบ่หรือเปล่า ก็ยังมีดันน้อยๆ อยู่นะครับ ลักษณะการลงนั่นน่ะ ดันอยู่นะครับ
ระบบการเผาไหม้ทำงานต่อเนื่องนะครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ มันต้องรอเหล้าคิงเย็นก่อน
เริ่มเบาบาง
คันจางได้ก็สิค่อยเวียงลงมาเบาๆ แล้วก็เมฟได้ก็หวานเจี๊ยบครับ
ระบบการทำงานของทัพหลวง
ทัพหลวงนะครับ ตอนนี้ที่ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายนะ หางดีนะครับผม 20 50 แจ๋วอยู่นะครับ บ่น่าสิแพ้นะครับ มารอลุ้นหมวกไปนำกันครับ เดี๋ยวลุงหลอดไปหน้าฐานนะครับ ไปเชียร์อาจารย์สางนำกันครับ
ต้องคุ้มควันเก่านะครับ นั่นคือตำแหน่งหางของ เป็นจังหวะ การเดินทางดี วางหางสูง เติมเบาเข้าไป
สุดยอดการเดินทางแล้วนะครับ
สูตรสำเร็จบั้งไฟหางเดินตรงท่าเดียว ทีนี้ ทีนี้เลย เอาผู้เดียว
สะใจ สะใจมากๆ เบาคักครับ เบาคัก
พี่น้องเบิ่งคุ้มควันยักษ์ ยักษ์กลางพี่น้องขึ้นไปประมาณ 2 วา นั่นคือตำแหน่งหางนะครับ 60 ผ่านไป
260 ผ่านไป เบาดีเมฟดีมองเลข 400 พุ้นแล้วครับผม ลักษณะนี้ครับ แขนก็ตั้งนี่นะครับ ไปชนะนะครับ 300 ผ่านไป ปลายมากนะครับผม 330 ผ่านไปครับ หวานเจี๊ยบนะครับผม สำหรับเทพทัพหลวงครับ 70 ผ่านไป
สบายใจ ดีใจนำผู้เขาถืกนะครับ เสียใจนำผู้เขาบ่ถืก แน่นอนนะครับ เดี๋ยวปากขาวก่อนตั้งนะพี่น้อง
หัวปากขาวก่อนตั้งครับ
ขวามือของสองก่อนตั้งเรียงกันนะครับ 390 ผ่านไป
390 ผ่านไป 400 บ่เอาก็ให้นะครับ หวานจิลิลิลิเลียบอีกแล้วนะครับ เทพทัพหลวงครับผม
เขากลับมาแล้ว
เขากลับมาแล้ว
400 ผ่านไป
400 ผ่านไป สุดยอดมากๆ ครับ การเดินทางของเทพทัพหลวงนะครับผม ถือว่าเป็นบั้งไฟ
ลงมา
ปิดตึม ไฟเก่งครับ
เวลา 410
410 คะแนน
10
ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
ทัพหลวง